เอาครับเรามาดูการอุ่นเครื่องแมตช์พิเศษกระชับมิตรกันต่อนะฮะ บ้านปินอารีนา ใน quarter ที่สี่ quarter สุดท้ายครับ พบกับหนองเล็งทราย FC หลังจากที่สาม quarter นะสกอร์อยู่หกศูนย์นะฮะหนองเล็งทราย FC นี่นำอยู่นะ หนองเล็งทราย FC ถอดเสื้อครับอ่า วันนี้ต้องขอขอบคุณโค้ชวายุนะฮะนี่ฮะเป็นกรรมการต้อยนะตอนนี้ ปาละออนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมาเยือนหนองเล็งทรายของเขานะ เดี๋ยววันที่สามละออนจะเจอกันแถมรอบนึงนะวันนี้ถือว่าเป็นการ มาลองจ้ามกันก่อนนะ อืม ยังไม่ยอมให้เสียประตูนะ ได้ข่าวว่าลองโก้ใหม่ตัวนะวันนี้ <laughs> โค้ชวายุเอา โก้ใหม่มาลองตัวนะ นี่ถือว่าเป็นการพัฒนาละออนไปพร้อมๆกันนะ สุดยอด
ลองลองสองคนครับ
ครับอืม นี่ติดตามอยู่นะสำหรับบ้านปิน วันนี้ละออนมากันกี่คนครับนี่
เอ่อเจ็ดคนครับ
เจ็ดคนอ่า เจ็ดหรือแปดสำรองกี่คนเนาะ
เอาแปดคน
แปดคนนะครับเนาะอ่า
คนนั้นมันขาบวมครับเล่นไม่ได้
อ๋อครับอ่า ตอนนี้ให้โค้ชเป็นกรรมการไว้ก่อนนะเอา สิบห้านาทีสุดท้ายนะ เดี๋ยวจบแมตช์นี้ละอาจจะพูดคุยกับโค้ชสักน้อยนะฮะนี่ในการ นัด การแข่งขัน วันจริงนะยี่สิบสามพฤศจิกายนนะ ใครว่างใกล้ๆสนาม หนองเล็งทรายก็มาดูมาชมมาเชียร์กันได้ครับ เนี่ยเทศบาลตำบลแม่ใจเปิ่นสนับสนุน กับเยาวชนได้มาใจพื้นที่นะสนามได้ทำกิจกรรมออกกำลังกายกันนะ ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลแม่ใจมาณที่นี้ด้วยครับผม
สกอร์ตัวไหนละ
เจ็บเลยหกอยู่ ใครเล่นแดะ ใครก็ได้เจ็บใครก็ได้เจ็บ ใครก็ได้นอนอย่างกันว่า สามตุ้ยกล่องหลัง
นิ้วนิ้วอย่าลงตำแหน่งนิ้วไปอยู่อย่างนั้นน่ะ
สามตุ้ย
เซนเตอร์มาอยู่ขางกะ
สามตุ้ย พี่พอสามตุ้ยแล้วมันอยู่ดังสุด
มันนิ้วเป็นซากะ
เดียมโอ้ยเดียม
อามุด
มาไหน ฮะ มาหากับบ้านอะไรกะ
ยัง
อันนี้เสียบเลยเสียบเลย
อืมเกือบครับ
ยิ้มปากแตกอะ
วางเตะก็ได้
วางเตะเออเนี่ยเขาวางเตะได้หรอ
อืมมันเหมือนไอ้สองมันกัน
ครูทำไมเขาวางเตะได้หรอ
ไปต้า
บังบังมาส่งกลางอ่ะ ไปยังไปยังเอาไหมเอาไหมบังบังครูเข้ามาไหมเขาวางเตะได้
ไม่เกินเกินเกินเออเกินให้หน้าไว้
เย็ดเย็ดเย็ดเหนียวเหนียวเหนียว
เต้นเต้นออกบอลเร็วเต้นเต้น
นอนเลยนอนนอนนอนเลย โอ้ยอย่าบอกให้มันนอนทวงเวลาไว้
จังหวะอีกก็ต้องนี่กันวะ
ทวงเวลาขานั้นขานั้นจะหมดเวลามันสวยนะทวงเวลาเลย
ไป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  มาได้กระจายก่อน
อืมมันไม่ใครวิ่งไปสักคน
จ่ายมันตรงปอแฮะแฮม
ใจเบาๆอีนะ อี ไปจัดไหนนั่น
ตัดสินใจให้แน่ว่าจะยิงหรือจะส่ง
อืมครับตำแหน่งหันบอตัวนี้กันแล้วอะ ครับ
นี่สั่งเขาไปโทษนะ
อืมนั่น บอกหาเล่นไปละ
ครับ เราลงมาเล่นกลางให้ต้ากับ ไอ้ Google
เอออาหารต่อห้ามันมีคนพ้นมีคนมีอันนี้มีไอ้น้อยตัวแล้วมีท้อง ดูเขาแค่มีสอง ขามันหนักว่ะ
สองสองวันหน้าของ รับแล้วเขาผ่านโอกาสของของเขาดีไปไง
ต่อให้
ครับอ่ะครับอ่ะ
ต่อให้มีสองลมกับสัตว์รุ่นหวังอย่า
การเล่น Google Google ไป ยิง มุม
โอ้โหขอบคุณมากจากเขามาได้กะ กลม
ปูนเฮ้ยตัดสายออกเลยเถอะไป
เอาสตาร์ทำใส่ มันต้องวาดอะหาใคร
ถอยถอย เกียร์ อีกกำว่าขนาด
ต่ำ ต่ำ
ครับเราลงมาเล่นกลางให้ข้างหน้าเขาสองคน
หอยหน้าคน
เอาเขาได้ไหมนะ
เขาได้เหมือนกัน ปล่อยปล่อยปล่อยเขาได้เอา
ไม่อยากมาเที่ยวจับอ่ะ เอามาแพ้
นั่นแหละ Google ห้อยไว้เลย
ห่อนกระป๋อ
เคลียร์ โอ้โห
เสียเสียแต่ พอสามเอ้ยพอสี่ทหารเสืออะไร ใครลงเล่นน่ะไม่เคยเล่นไม่เคยเล่น ใครก็ได้จบ
เขาปุ้นไงวะ
ใคร
ได้เปรียบ
ใครก็ได้ใครก็ได้เจ็บแข่งเจ็บขาคนถ้าจะถ้าจะเป็นบัสเปนภาคสองหรือตัวป่วน
ไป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 
อุ๊บปุ๊บไปแต่ปอ ใครก็ได้เจ็บใครก็ได้โดนเจ็บกันใครรู้ เจ็บแข่งก็ได้ คนเดียว ข้างเดียวก็ได้
กูเกิลอ่ะ
ของเจ็บคำเดียว
กูเกิลถอยออกอะ
ถ้าจะเป็นบัส
ถ้าบอลจะได้อ่ะ
เอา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 
เจ็ด
<laughs> สู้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 ตั้งเตะตั้งเตะ
โดนแหมแล้วก็โดนแหมป่ะ
เย็ดเย็ดเดี๋ยวทันครับเปิดมาเย็ดเย็ด
รสชาติของกองหลังเป็นอย่างนี้นะเขตนะจำไว้นะ
ไปไป บอลซ้ำเลยแบบต้องกว่าเขานี่ได้
โค้งโค้ง
โอ้
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เออเจ็ดศูนย์
ทำไมต้องสกอร์นี่วะ
เบรกไปเลยเบรกไปเลยสูงมันต้องยิงแล้วเลย
แชร์แมนยูอยากได้สกอร์นี่กว่า
เฮ้ยปอปอปอ
มันเป็นอย่างให้ยังแชร์อาร์เซนอล เข้าหาให้อ่ะ
เฮ้ยสูมันต้องยิงแล้วมันต้องยิงแล้วเอาที่ศูนย์เลย
แปดศูนย์
เออเอาแปดศูนย์มาของที่สองปี
เอาสิบศูนย์ก็ได้สิบสองปีสองล้มป่ะ
ไอตะวันไปไหนอ่ะไอตะวันมา
หน้าไผ่บุ้ง มาหามือ ตะวันไหน
ไอตะวันเนี่ยลุงพงษ์อ่ะ
เจมาล็อกเกอร์
มันปานแล้วเหรอ
ไม่ใช่พี่ตะวันไปไหนอ่ะ
มูเด้อ
มันบิดกลับบ้านแล้วกลับบ้านเก่าแล้ว
เอา
กะบ้านเขาอยู่ไหน
โอ้
เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเข้าพอตึงมาเข้าอันนี้ตะกอนจะได้นี่
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
อุ้ยใครยังบัดแตกครับแม่เกือบไปเหมือนกันครับ
รวม
แอนโทนิกะเจ็ดศูนย์เลยพอกิจิ้ม
อืม
พอกิจิ้ม ผมมีได้ศูนย์กินเนี่ยห้าได้สามกินกินจิ้มหนึ่งกิน
โมบอกงอก
ห้ามกลัวบอลดี
ขอแลกกัน
อืมอืม การกินยำแข่งฮะ
ขอกินจิ้ม
มา เจนห้ามกลัวบอลดิ แผล ฮะควาย
โอ้โห บอลติ๊กเกอร์จะออกแล้ว
ทุ่มมาข้างหน้า
เออแบบ
ครับอย่ามือกันครับพอบอลกัน
เดี๋ยวกบแป้จะได้ให้มันแน่น เอาไปเติมมาแป้เราก็เห็นมาแป้จัดเลย แน่นแน่เดี๋ยว กิน ขอขอ
กิน
เขาใส่แบงกินทำไมนะ
กินเดียว
กิน
คือบอกกินเดียวนะ
มาตูเตะบอลมากำเนียบบอกมุ้งแตกกับบอก
เนี่ย
ยิง
บอ
ยิง
แตก
อ้าวเขาบอกวิทย์ฟังท่านว่ายิงไปพูด
อร่อยหรือปะโคตรอร่อยเลย
เอาสักงานอะไรเอาอ่ะ
เก่ง
ได้กันเตี้ยวหลวมได้กันได้ทุ่มได้กันวิ่งก็บอก
เออ เดี๋ยวกินพอ โอ้ยยิงครับ
ป่อยิงสิบล้อกับรถพ่วง
ไปสิบหรอ
ทำพุ่งไว้เปรียบไปยังน่ะ
ไม่คิดว่าสิบล้อนะ
เราผมอยู่ไหน ถ้ามันมีผงมาขอด้วย
เฮ้ย
คือบอกกินเดียว
ฉันได้บอกถึงกินข้าของอัน
อ่าอู้หันแล้วนะ โอ้
เห็นมันแต่บ่ได้บอกว่าอันสุดท้าย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ที่เรามาจูมอันนี้พลอยอร่อยนะปะนะจูมโคก
เหมาว่ะเปลี่ยนรสชาติเลย
อร่อย
เพชรเดี๋ยวพอ
จืดนิดหน่อย
รับขาเรา
มันเก่งนะมันแต่มันเล่นแบบเป็นระบบไงเขาเป็นระบบ เขาแบบตัวใหญ่
รอบเดียวครับมา
อร่อย
ยิง
มาถามแล้วแม่คิว
อืม
แปดศูนย์
ได้อีกหนึ่งนะฮะ
บอกว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ อันนี้แปดศูนย์มาเลยมาได้นะ
เอาแต่ ไม่ใจแม่งสักสิบศูนย์นี่หนอ
อย่างเถอะ เก้าเก้าศูนย์อะไรซีนี่มาเลย
อืม
ไข่ก็สิบสิบสองสิบสอง
สิบสองศูนย์จำไม่ออกพี่น้อง
แข่งกับไข่เหรอ
สิบสองล้มอ่ะ
แข่งกับไข่
สองล้ม สิบสองศูนย์ด้วย
รู้ รุ่นเฮามีคนเดียว ไข่เหรอแตก
อืมยังบัดแตกเลยนะใครแม่
มันห้ามเตือนหรอปะ
เฮ้ยจะรับลงหายิ้มละ
โอ้เย็ดเอาหน่อยเอาหน่อย
ใจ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 
ใจก็ใจ
กูเดียวพอจบ
กูเดียวโผเนี่ย
กูเกินไปไหน นี่ที่มาหาหน้าเหี้ย
น่า
เลยเล่นเลย
ตั้งใจมั้งป่ะ
ถ้าหมอไปต้องไฟแล้วมั้งเวลาจบแล้ว
มันใส่ได้อยู่
ได้อยู่บอกให้ มาเยี่ยม
บ่คนเปรี้ยว
เย็ด ตาสองสีขาวกับดำ
เวลา เอารับกับรับ
ขาวดำเท่ากับยูเวนตุส อืมเท่ากับยูเวนตุส
นี่ลูกผงอ่ะ
เข้าแอร์นิ้วแอร์เข้าแอร์
เลี้ยวเข้ามา
อันเรียนผมว่าเขาไง
เลี้ยวเข้ามา
โดนมาได้จะโดนมาได้นะ
อืมติ้นไม่ยอมครับติ้นไม่ยอม
เอ้ย
โอ้ติ้นไม่ยอมเสียนะโอ้
คือโดนขอตบ
บอกเข้าพอจะได้เข้าเหรอ
มันยังยืนนึ่งพอนะ
ถ้าเข้าแล้วมันเขาจะเปิดหลังทำไม
เออ
เรียบร้อยตรงนี้
เอาแล้วเหรอ
ตีนเอ้ยยาวกว่าจบละ
บอกบอกด้วยกับบ้านว่าหลังเขา
เข้าระวังเข้าระวัง
เอ้ ย
ใส่สตาร์ทหาแล้วมันเคลียร์เผาเลย
มันได้มันได้จากอิทธิมันได้อิทธิพลจากเสื้อเสื้อแดงเอ้ยเสื้อน้ำเงิน
อืม โอ้ช่วยกันดีครับไม่ยอมเสียครับ
ฮะ
เราบอกกันจำไม่ไหนอย่าพูดนะ
ไหน
กันจำ
เออ
โป้เหรอบอก
กี่โมงแล้วนี่
อืม
มาข้างละเป็นโมงห้าสิบห้า
ไม่เกี่ยวเลย ไปใส่
เดี๋ยวที่ตรงสิ่งที่ไปส่งให้บ้านได้ก่อนได้ก่อน ตรงบ้านฮะ
ขอตั้งบ้าน
พี่เดินมาหาบ้านนะ
บอกว่าเขาเป็นติ๊ก
ฮะ
เฮียอะไรเดินมาบ้านนะ
โคราช
เออหมายถึงว่าจะไปเอาของไปเก็บแล้ว
หัวล้านเรียบร้อยหมดเวลาหมดเวลา
ฮะ
มาว่าจะไปซื้อของ
เข้าไหน
เข้าบ้านมาถามกัน
ไปไหน
เออเข้าบ้านมาทำก็ได้
บ้านพาไปเอา พี่ซื้อไหนไปเนี่ย
งั้นหาส่งหาตาไปเก็บเดี๋ยว
เออได้เออแต่ว่าจะหาจอรอหน้าบ้าน
โอเคได้
มาฮาโหล
อืมยังทำบ่ได้ครับแม่
โอ้ผมมาเขาเริ่มมดแหงละ
หาส่งที่หน้าปากซอยแล้วกันเออ
เออ
เฮ้ยส่งมาช่วยหา
เออหาส่งหน้าบ้านหา
เอาโทรศัพท์กับเหงาหาไปบ้านนี่มึงยังเล่นนี่เอาเบอร์
เจอแดดแบบนี้เล่นสี่ quarter นี่ถือว่ายืนได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะฮะ
กี่ชั่วโมง
ก็ quarter สอง quarter หลังนี่สิบห้านาทีด้วย
ตอนนี้ กี่นาที
สองนะ
ในนาที
รู้แล้ว
สองนาที
โอ้
โอ้ โห
เอามามามา
สองชั่วโมง
เอา
เบสหนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ะ
ไม่พอเลยมาถ้าใครเดี๋ยวหาใครใครวิ่งพอ
ท้ายคลิปหนึ่งสองชั่วโมงเลยเหรอ
สองชั่วโมงสองชั่วโมง
เร็วลงมาก่ะเร็ว
เอาแต่ตะกี้มาเข้าไหมนะ
เชื่อ
จะเข้าไหม
เขาเรียกว่ารอไงเขาเรียกว่ารอ
นึกว่าจะยิงเอาโกต่อเกาแล้วเคส
สองชั่วโมงเขาเขาบอกให้เนี่ยเขาตายก่อนเขาว่า หนึ่งปีเจ็ดเดือน มาหนึ่งปีกะสักประมาณ เขาตาย เขาตาย
อืมโดนไหม
ปูนปูนยืนพอ
โดนไหมโอ้ยตินยังไม่ยอมครับแม่
ยังแบบย้อมยังแบบโดน
ข้างหลัง เขายังมีตังค์มาเล่นหรอปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปหิ้งไปหิ้ง
พูดถึงมีตังค์แล้วก็พูดถึงหมาบะ
ไหนวะ
หมาที่จะมีตังค์เออหมาหมาที่มีตังค์ก็มีมีทองทอง
อีหยา
มัน
กูกันรู้แล้วโอ้หาบอกว่าต้องวิ่งไปเลย
หันหลังเงี้ย
หมาจึงมีตังค์เหมือนกัน หมาจึงมีตังค์แล้วมันขอหมูห้าอัน ห้าอัน คนรู้ว่า
ตาตาตาตัวตัวตา
เนี่ยมันจะตายหมดเลยเหลืออีกตัวเดียว เจ้าเขามาไปเรียก เขาไปเรียก โอ้เหมือนว่ามันมีพุทธ มีตังค์เหรอมีเงินเออ แล้วถ้ามันเจอ แล้วเขาจะเอาหมูห้าตัว
ไม่มีเสียงนกหวีดเล่นต่อ ฟังเสียงนกหวีด โอ้โหติน
ไม่ไม่ไม่เย็นเย็น
ตินยังไม่ยอม
มีตังค์เหลือ มาเดียวเข้าเลยยืนพออย่างเข้าเลย
ตอนนั้นนะฮะมีตังค์เป็นแม่
แฮนจอนแฮนแฮนจอนเอาถ้าจำได้อยู่บ่ฮะนี่ปีกระเพง
เขาว่ามีตังค์เป็นแม่
สวยสวยรู้แล้วรู้แล้วยิง
เอามาให้ ปีกระเพงเอาไปยิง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 
ยิง โอ้
โอ
ยค้รับครับครับต่อครับต่อ
ย
ปีเห็นอ่ะ
เอ๊
หมาหมาอยู่ในกรงหมานี่ปีกระเพง หัว ห้าหัว จะกลัวอย่าง ไม่ใช่คุก
เขาตัวอะไรอ่ะ
ไหนก็เกือบหาเหี่ยวไรกี่บ้านี่แหละค่ะเดินหนีมาเลย กูก็ถ้ากลับบ้านมาให้เรียกไม่มีตังค์มันจะมาหาเลย มีน้ำบ่ เอ้ยตีมันเหมือนขวดเลย
นี่เจ๋จะเอ้ย
ถามที่มันเหมือนขวดน้ำเลยแล้วของมันอบมันมีเสียง
ได้สวยได้ เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เดี๋ยวสมัยก่อน
ชี้อ่ะ
ดูแอปเปิลวะ สมัย เออเหมือนแอปเปิลอะ